พวกที่บอกว่า all in เลยเนี่ยสร้างพอร์ตจาก 200 บาทเป็นกี่ล้านอะไรเนี่ย
อ่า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 
คือแม่งแบบ มันเอาความโลภมาหลอกคนอะ ในเมื่อคุณ step แรกอะคุณเอาคนเข้ามาเพราะความโลภแล้วอะ คุณล่อให้คนเข้ามาลงทุนเพราะความลงทุนนะแม่งไม่ใช่การลงทุนจริงๆด้วย
ลงทุน
คุณล่อให้คนเข้ามาเพราะความโลภอะ
อ่า
คือ step แรกคุณก็ผิดแล้ว แล้วคุณไม่ได้ให้เขามาลงทุน คุณไม่ได้หวังดีกับเขา
อืม
คุณจะเอาเงินจากเขายิ่งเขาพอร์ตแตกคุณยิ่งได้เงิน
ใช่
ยิ่งเขาเทรดพังคุณยิ่งได้ตังค์
ครับเยอะด้วยครับอาจารย์อันนี้จริง
แล้วใช่แล้วเขาทำชีวิต คนคนหนึ่งนะรวมถึงชีวิตอีกหลาย ๆ คนนะ พังลงไปอ่ะ คือคุณไม่ต่างกับพวกหลอกลวงอ่ะ
ๆอืม
คุณไม่ต่างกับคนที่แบบแล้วไม่ได้หลอกลวงอย่างเดียวคือ คุณอาศัยความเชื่อใจอ่ะ
อืม
คุณอาศัยคนที่เขาฟังคุณแล้วเขาเชื่อคุณอ่ะ แล้วคุณหลอกลวงเขาอีกทีหนึ่งอ่ะแล้วคนแม่งดันอยากเชื่อด้วย
อืม
ซึ่งคนที่เขาอยากเชื่อไม่ผิดนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนบางคนนะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขามีความลำบากในชีวิตเนาะ แล้วเขาไม่สามารถที่จะผลักตัวเองออกจากสิ่งนี้ไปเป็นตรงนี้ได้ มันคือสิ่งที่เขา เปลี่ยนตัวเองไม่ได้แล้วอะ บางครั้งอะไรที่มันดูไม่น่าเชื่อ แต่ชีวิตเขามันแบบ มันไม่มีทางที่จะไปได้แล้วอะ
เข้าใจได้ครับเหมือนมันเห็นแสงนิดนึงมันก็แบบ
คือเขาก็อยากจะเชื่อ
ครับ
ยิ่งคุณอยากให้มันเป็นจริงมากเท่าไหร่ คุณยิ่งมีโอกาสในการที่จะเชื่อมันมากเท่านั้น คุณก็เลยตกเป็นเหยื่อ ของไอ้คนพวกนี้